ครอบครัวพระเอกดังค่ะ ล่าสุดนี้ภรรยาหนีออกจากบ้านสุดทน เลี้ยงลูกคนเดียว 24 ชั่วโมง เรื่องราวนี้เป็นอย่างไรมาติดตามกันค่ะ ต้องบอกว่าสำหรับคนในวงการบันเทิงนั้นนะคะ ก็มีหลาย ๆ ครอบครัวที่มีครอบครัวที่สมบูรณ์แบบแล้ว และก็มักจะพูดถึงกันอย่างมากมายเลยค่ะ ครอบครัวไหนที่ดีนั้นก็น่ารักแสนจะน่ารัก แต่ครอบครัวไหนที่มีปัญหาเมื่อไรแล้วก็ที่เป็นช่องโหว่ก็มักจะถูกจับตามองตลอดแล้วค่ะ หนุ่มคนนี้ที่เรากำลังจะพูดถึงคือหนุ่มเว็บวิภพนั่นเอง หลายคนเองก็คงจะคุ้นกันในชื่อของสารินค่ะสำหรับเขาคนนี้แล้วเป็นนักแสดงที่ค่อนข้างจะมีชื่อเสียงโด่งดังเลย เป็นนักแสดงที่คุ้นหน้าคุ้นตา และเป็นที่รู้จักกันมากมาย เขาโลดแล่นอยู่ในวงการบันเทิงมาไม่น้อยกว่า 10 ปีค่ะ เพราะว่าด้วยความสามารถของเขา ปัจจุบันเขาแต่งงานกับสาวนอกวงการนะคะ นั่นก็คือสาวบุ้งค่ะ ซึ่งก็มีบุตรด้วยกัน แล้วก็มีลูกชายที่น่ารักอย่างน้องบุญ ซึ่งใครที่ได้ติดตามจะทราบดีว่าครอบครัวนี้เนี่ยเป็นครอบครัวที่อบอุ่น และก็ได้มีเรื่องราวอัปเดตมากมายในนั้นของแม่บุ้งเองก็คอยอัปเดตให้แฟนๆติดตามกันเสมอนะคะ ล่าสุดทำเอาแม่บุ้งหัวจะปวดกันเลยแล้วค่ะ เมื่อต้องอยู่กับน้องบุญ ลูกชาย2คน เป็นเวลากว่า 24 ชั่วโมง โดยแม่บุ้งได้โพสต์ผ่านอินสตาแกรมว่า อาทิตย์ที่แล้วพี่เลี้ยงลา 7 วัน ต้องดูลูกเอง 24 ชั่วโมง พี่บุญคือแบบคึกทั้งวัน ตั้งแต่ 2 โมงเช้าถึง 3 ทุ่ม ไม่มีการพักนอนกลางวัน ผ่านไปประมาณ 2-3 วันเหนื่อยจัด พอลูกนอนนั่งดราม่าคิดวนเพราะว่าเหนื่อยมากหมดแรง คิดในใจเชิงประชด บวกกับให้กำลังใจตัวเองว่า บุ้งลูกคนเดียวทำไมจะเลี้ยงไม่ได้ ไม่ไหวก็ต้องไหวสิ อย่ากระจอกสิ อยู่ๆน้ำตาก็แบบไหล แล้วก็ขำตัวเอง คือโยนแบบไม่ออกเสียง แล้วในใจคิดว่าเฮ้ยขอหยาบหน่อยนะ ไม่ไหวไง ลูกซนมาก ใครจะไหววะ หลังจากนั้นก็เก็บเสื้อผ้าไปนอนบ้านดุสิต แล้วแบ่งความเหนื่อยให้กับคนอื่นต่อ แล้วทุกคนเองก็เหนื่อยมากเหมือนกัน ส่วนยายย่าหยอยก็คือห้ามตลอดนะ ห้ามพูดว่าลูกซน ก็คืองงมาก ไม่พูดได้ไงเพราะซนมาก และยายย่าหยอยเองเนี่ยก็คือทำเป็นแกล่งบอกหลานไม่ซน แต่ก็คือแบบโอ๊ยเลี้ยงไม่ไหวเหมือนกัน ต้องบอกเลยนะคะว่างานนี้เนี่ยแม่บุ๊กเองถึงกระทนไม่ไหวกับความแสบของลูกชาย งานนี้ขอโบกมือลาไปพักให้หายเหนื่อยแล้วกลับมาเจอกันกับลูกค่ะ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่เราได้นำมาฝากค่ะ